สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิว seed นะครับ ก็ไปกันเลยครับ seed นี้เป็น seed เกี่ยวกับ เป็น seed หมู่บ้านอยู่ใกล้กับ biome ดินเหนียวครับ ก็ตามผมเลยครับ SHADOW ก็ SCYTHE นี่ครับ แล้วก็ ไปกันเลย นี่ครับ แล้วท่านก็จะเกิดมาตรงนี้ครับ นี่ครับ เมซ่าก็อยู่ตรงนั้นครับ ครับ นี่ อ๋อนี่อยู่ใกล้กับ ไบโอมดอกไม้นะครับ ดอกไม้ทิวลิป นี่ครับ ก็อยู่ใกล้กับ ไบโอมดินเหนียว เดี๋ยว แล้วก็มีถ้ำนะครับ ถ้ำให้ท่านได้สำรวจกัน ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ครับทองครับ มีทองให้ท่านขุดด้วย ผ่าน นี่ครับทองอีกแล้วครับ
ไม่ต้องรอ เก็บรูปและวิดีโอไว้ใน Capture App
นี่ครับทองอีกแล้วครับ
dtac และ Happy ปรับพื้นที่
คือไบโอมดินเหนียวเนี่ยมันจะมีทองเยอะนะครับ ลงมีครับ ตันแค่นี้ครับ แต่ ทองก็เยอะพอสมควรเลยครับ มีเหล็กด้วย โอเคเราก็ขึ้นไปหมู่บ้านครับ นี่ก็เหล็กครับ
เชื้อโรครายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ เปลี่ยนมาใช้เดตตอลเพื่อการปกป้องที่เหนือชั้น
เดี๋ยวลองสำรวจทางนี้ก่อน
ทำความสะอาดทุกพื้นผิว และลดการสะสมเชื้อโรคได้ถึง
นี่ครับเหล็ก
99.9% คุณจึงมั่นใจได้เต็มที่
แค่นี้ครับ
เดตตอลปกป้องมั่นใจทุกวัน เพราะทุกนาทีคือโอกาสเรียนรู้แม่มีส่วนช่วยส่งเสริมทักษะให้ลูกน้อย เอนฟาโกร A+ 360 ไมพลัสมีวิตามิน B12 สูง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขึ้นก่อน
พร้อม DHA 25 มิลลิกรัม
มี blacksmith หรือเปล่าวะ
เอนฟาโกร A+ 360
ไม่มีของให้โดนะครับ แต่มีเป็น biome ดินเหนียวครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับ biome โน่นเห็ดใหญ่อะ biome น้ำเน่าหรือเปล่าวะ โอ้ครับนี่ครับ นี่ครับทางรถไฟครับ
แอนมัมมีสารอาหารที่
มีทางรถไฟ โผล่มาด้วยครับ ยาวไปถึงนู่นเลย
และแบบผง
ครับผมก็ขอ จบ เดี๋ยว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ถ้าท่านอยากให้ผมรีวิว seed อะไรก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ บ๊ายบายครับ